เร็วๆนี้ในดวงชะตาของคุณกำลังจะได้ปลดล็อกในเรื่องอะไรนะคะ วันนี้แม่หมอขออนุญาตมาเปิดไพ่เปิดคำทำนายให้กับทุกๆท่านที่ได้ผ่านเข้ามาเจอคลิปในวันนี้นะคะ ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเทวดาประจำตัวทุกท่านในการเปิดไพ่เปิดดวงชะตาให้ไพ่ทุกใบที่แม่หมอได้เปิดออกมาได้อย่างแม่นยำและชัดเจน อนุญาตให้แม่หมอเปิดดวงชะตาให้ด้วยนะคะ บุญสัมพันธ์กันจึงได้พบจึงได้เจอจึงได้มาฟังคำทำนายจากไพ่ของแม่หมอนะคะ วันนี้มาดูกันนะคะว่า เร็วๆนี้ดวงชะตาของคุณนะกำลังจะได้ปลดล็อกนะคะ ปลดล็อกก็คือสิ่งที่มันติดติดขัดขัดในชีวิตนะคะ คุณกำลังจะได้ปลดล็อกเรื่องอะไรบ้าง ให้พลังงานไพ่สื่อออกมาให้ชัดเจนแม่นยำ ไพ่ใบแรกนะคะ พลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Hermit ขึ้นมาต่อกันหลายคลิปหลายวันแล้วมากๆ ซึ่งเป็นพลังงานที่แม่หมอต้องบอกว่านำพานำมาซึ่งแสงสว่างในดวงชะตาจริงๆนะคะ ดวงคุณกำลังเปิดนะ ดวงเปิดบารมีเปิดบุญเปิดโชคเปิดนะคะ มีพลังงานขององค์ปู่ฤาษีนะคะ ที่อยู่ในดวงชะตาของคุณที่คุ้มครองดวงชะตาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ใครที่นับถือองค์ปู่นะนะคะ ปู่ฤาษีปู่ท้าวเวสนะคะ แม่หมอมั่นใจว่าณเวลานี้เหมือนท่านกำลังอวยพรอวยชัยให้กับดวงชะตาของคุณอยู่อย่างแน่นอน ไพ่ฤาษีไพ่ The Hermit เนี่ย สื่อในเรื่องอะไรได้อีก สื่อในเรื่องของการที่ ตัวคุณเองกำลังตื่นรู้ ตื่นรู้กับอะไรหลายๆเรื่องนะคะ เห็นทุกข์เห็นธรรมนะคะ เห็นเห็นสัจธรรมของชีวิตนะคะ เพราะว่าคนที่จะเห็นสัจธรรมของชีวิตได้อะไม่ธรรมดานะ ต้องผ่านอะไรในชีวิตมาเยอะจริงๆนะคะ กว่าที่จะมายืนยืนอยู่จุดนี้ได้เนี่ยนะคะ แม่หมอว่าคุณเองเนี่ยนะคะ ก็ล้มลุกคลุกคลานนะคะ มาเยอะมากๆแล้วแหละนะคะ โดนบีบคั้น โดนผลักดันจากอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หรือแม้แน่แม้แต่ในขณะนี้ก็ตามแต่บางคนอาจจะยังเจออะไรที่หนักๆอยู่ก็ได้นะ แล้วไพ่ขึ้นมาใบนี้ก็คือเหมือนเข้าสู่เส้นทางของการปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ หลายๆท่านฟังธรรม ฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นประจำ นั่งสมาธิสวดมนต์เป็นประจำ เข้าสู่เส้นทางของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เจอครูรุครูบาอาจารย์ที่ให้ทางให้แสงสว่างในช่วงนี้นะคะ มาดูกันต่อนะ ไพ่หนึ่งดาบการตัดสินใจที่แน่วแน่ อืม นะคะ ความเด็ดขาด การตัดสินใจที่แน่วแน่ ความเข้มแข็งนะคะ การรักตัวเอง การทำอะไรเพื่อตัวเอง การลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเพื่อก้าวไปข้างหน้า เพื่อเอ่อเติบโตขึ้นกว่าเดิม การพัฒนาตัวเองหลายๆด้าน การเรียนรู้นะคะ การที่ฝึกทักษะฝึกฝนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นน่ะนะคะ เติบโตขึ้น ก้าวหน้าขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น หรือดึงตัวเองออกมาจากจุดที่ มันไม่โอเค พยายามที่จะดึงตัวเองออกมาจากจุดที่มันแย่ๆ หรือดึงความรู้สึกของตัวเองที่มันแย่ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีพลังในการใช้ชีวิตมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ ว้าวนะคะ คุณจะได้ปลดล็อกเรื่องอะไร แม่หมอจะเคาะกระดิ่งนำโชคให้นะคะ คุณจะได้ปลดล็อกเรื่องการเงิน แม่หมอมั่นใจเลยนะว่าดวงการเงินคุณเปิดจริงๆ คุณถ้าคุณเป็น เอฟ ซี นะ ถ้าคุณติดตามแม่หมอเป็นประจำดูทุกคลิปเลยนะ คุณจะเห็นว่าช่วงเนี้ยแม่หมอจะจับได้ไพ่ The Hermit บ่อยมาก และจะมาคู่กับไพ่ราชาเหรียญบ่อยมาก แม่หมอมั่นใจจะมีคนได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงนี้เป็นคุณแน่ๆนะคะ ขอให้คุณเชื่อว่าเป็นคุณนะ มีคนจะได้เงินก้อนใหญ่ มีคนจะได้ปลดล็อกเรื่องการเงิน มีคนจะได้ปลดล็อกพันธนาการหนี้สินต่างๆ มีคนจะมาช่วยเหลือคุณเรื่องการเงิน นำเงินก้อนใหญ่มาให้คุณ หรือโชคก้อนใหญ่มาให้คุณแน่นอนนะคะ ไพ่ราชาเหรียญไม่ธรรมดาค่ะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ ไพ่ใบนี้ไม่ได้เปิดขึ้นมาง่ายๆนะคะ จริงๆนะ ถ้าโดยตามที่แม่หมอเปิดพลังงานไพ่มาเนี่ยถ้าดวงการเงินใครเปิดแล้วเข้ามาเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ดวงการเงินบุญการเงินคุณเปิดนะคะ ทรัพย์เก่าบุญเก่า โอ้โหนะคะ สิบเหรียญมาเลยนะคะ พลังงานไพ่สิบเหรียญแม่หมอต้องบอกว่ามาคู่กับราชาเหรียญนะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินที่ดี จะมีรายได้เพิ่มขึ้น จะมี จะมีเส้นทางนะคะ เหมือนกับว่าเส้นทางทางการเงินเปิดนะคะ บางคนอาจจะมีการสร้างรายได้เพิ่มหลายๆช่องทางเข้ามานะคะ บางคนถ้าธุรกิจเงียบซบเซาต่างๆ ลูกค้าจะกลับเข้ามา ถ้าปิดดีลอะไรยังไม่ได้นะ ถ้าคนทำธุรกิจปิดดีลอะไรยังไม่ได้ จะปิดดีลได้ในเร็วๆนี้นะคะ หรือการเจรจาต่อรองสิ่งใดนะคะ จะเจรจาสำเร็จในเรื่องของการเงินนะ พลังงานสิบเหรียญขึ้นมาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะ ต้องบอกว่าเป็นความมั่นคงในครอบครัว เป็นความที่คุณรู้สึกว่าดูแลคนในครอบครัวได้นะคะ มีเงินมากพอที่จะสร้างที่จะทำธุรกิจสิ่งใดที่อยากทำนะคะ พลังงานไพ่ห้าไม้ ความสับสนวุ่นวายใจ ห้าไม้เนี่ยเห็นไหมคะ คนหลายคนตีกันสับสนวุ่นวายกับคน วุ่นวายกับคนมาเยอะนะคะ พลังงานของการที่ บางทีอ่ะคุณเองอาจจะต้องปล่อยวางในเรื่องของคนอื่นนะคะ อย่าไปสนใจคำพูดของคนอื่นมากจนเกินไป เพราะมันจะทำให้คุณก้าวหน้าไปไหนไม่ได้สักทีนะคะ เลิกแคร์คนอื่นที่ไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตของคุณมันดีขึ้นนะ พลังงานไพ่ The Moon The Moon บางวันความรู้สึกยังสับสนกับตัวเอง บางวันยังดิ่งกับความรู้สึกบางเรื่องนะ ที่ทำให้คุณกังวลใจอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าไพ่ The Moon ขึ้นมากับไพ่ห้าไม้มาด้วยกันเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณจะต้องทำ เหมือนวางสภาวะจิตของคุณไว้ ให้มันนิ่ง ให้มันสงบได้ เหมือนควบคุมความคิด ควบคุมจัดการอารมณ์ความคิดความรู้สึกของตัวเองได้ให้ดีๆ รู้ทันความคิดของตัวเองให้ดีๆ เพราะมันจะมีบททดสอบเข้ามากระทบคุณอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นจากคำพูดของคน คนโน้นพูดอันนั้น คนโน้นพูดอันนี้ ทำให้คุณไขว้เขวสับสนวุ่นวาย หรือความเดือดเนื้อร้อนใจมันมาจากคนอื่นใดๆนะ เพราะไพ่ The Moon เนี่ยบางคนแบบมีสภาวะที่แบบ เขาเรียกว่าแบบเหมือนซึมเศร้าไม่รู้ตัว บางทีเศร้าร้องไห้ไม่รู้ตัวนะคะ เพราะว่ามันเจอเรื่องอะไรมาเยอะ บาง บางทีร้องไห้คนเดียว เก็บอะไรหลายๆอย่างไว้คนเดียวนะ ไพ่ใบนี้นะคะ มาดูกันต่อสิ ไพ่ The Empress คุณจะได้นั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งความอุดมสมบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ The Empress คือความอดทน ความเข้มแข็ง ความเสียสละ ความแข็งแกร่ง มากับพลังงานจักรพรรดินี หมายความว่า ตัวคุณเองนะ มีความเป็นแม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ มีพลังงานความเป็นแม่ ความเป็นผู้ให้ ความเป็นผู้เสียสละ ความเป็นคนใจกว้างใจดี แต่อย่าใจดีกับคนอื่นมากจนเกินไป จนโดนคนอื่นเขามาเอาเปรียบนะคะ พลังงานดีนะ แต่ว่าเหมือนไพ่เตือนคุณนะคะ เตือนคุณบอกว่าถ้าคุณจะเปิดรับดวงชะตาที่เป็นไพ่แบบราชาเหรียญนะคะ ดวงการเงินเปิดที่มั่งคั่งที่สุด ไพ่สิบเหรียญ ไพ่ The Empress ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ดวงเปิดบุญเปิดบารมีเปิดโชคเปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องแบบเหมือนปลุก เหมือนปลุกพลังความคิดความรู้สึกของตัวเองเปลี่ยนตัวเองใหม่ ให้มาอยู่ในพลังงาน energy ที่แบบพร้อมรับโชครับทรัพย์ให้ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาข่าวดี อัศวินดาบจะมีคนส่งข่าวดีมาให้คุณ สิ่งที่คุณคาดหวังรอคอยกำลังจะมาถึงนะคะ คุณกำลังจะปลดล็อกเรื่องการเงินมั่นใจได้เลยนะ บางคน โอ้โหนะคะ เก้าเหรียญรอ แม่หมอกำลังจะบอกว่าบางคนรอเงินก้อนนี้มานานแล้วนะคะ เก้าเหรียญก็ขึ้นมาเห็นไหมคะว่า พลังงานไพ่วันนี้สวยมากๆนะคะ พลังงานดีมากๆนะคะ แต่ต้องบอกว่า สำหรับบางคนนะ คือเป็นพลังงานที่มันเหมือนกับว่าบางทีอ่ะเราคิดหวังไว้แบบโอ้โห เราจดจ่อกับมันมากจนเกินไป แม่หมอจะสื่อให้ว่าพลังงานไพ่ท่านบอกว่าลองปล่อยวางเนี่ยไพ่ใบนี้ชิลนะ ลองปล่อยวาง ลองไม่คาดหวังดู มันเหมือนกับว่ายิ่งเราไปคาดหวังมันมาก มันเหมือนจะเลื่อนเวลาการที่มันจะเข้ามาช้ากว่าเดิม แต่มันมาแน่นอนค่ะ แต่ถ้าคุณลองปล่อยวาง ลองไม่คาดหวังกับผลลัพธ์สิ่งที่คุณคาดหวังตอนนี้ เรื่องการเงินหรือปัญหาอุปสรรค ไม่ต้องไปโฟกัสที่ปัญหา ไม่ต้องไปโฟกัสที่อุปสรรค มาโฟกัสที่ตัวคุณเอง มาดูตัวเอง มาดูตัวเองตอนเนี้ยคุณทำอะไรอยู่ คุณนั่งคิดเครียด แล้วคุณลงมือทำอะไรบ้าง แม่หมอไม่อยากให้งมงายนะ มาดูแม่หมอ แม่หมอจะบอกว่า แม่หมอเชื่อมั่นในพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านมีอยู่จริง แต่ท่านไม่ได้จะมาช่วยคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าคุณไม่เริ่มจากการที่คุณต้องทำอะไร ลงมือทำอะไรด้วยตัวคุณเอง คุณต้องเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ถ้าคุณไม่เชื่อมั่นในตัวคุณเอง พลังงานนะคะ ที่จะผลักดันคุณไปรับโชครับทรัพย์ ความสำเร็จตรงนี้นะคะ มันจะไปแบบ มันจะไปแบบเอื่อยๆ เหมือนคุณยัง เหมือนคุณยังเดินเดินไปทั้งๆที่คุณแบบนั่งรถไปก็ได้ คุณขึ้นเครื่องบินไปก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อยากจะผลักดันนะคะ ให้คุณเองเนี่ยนะคะ เหมือนลุกขึ้นมาสู้ นะคะ สู้เพื่อตัวคุณเอง เข้มแข็งเพื่อตัวคุณเองนะคะ เชื่อมั่นว่าคุณทำได้ด้วยตัวคุณเอง คือตอนเนี้ยคือมันมีอะไรที่คุณสามารถทำได้บ้าง คุณต้องมานั่งคิด ถ้าคุณจะคิดนะ ให้คุณคิดวางแผนชีวิตว่าตอนเนี้ยคุณทำอะไรได้บ้าง แล้วการที่คุณมาโฟกัสที่ความคิดตัวเอง มี มีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันเนี่ยนะคะ แล้วลงมือทำในสิ่งที่คุณควรจะต้องลงมือทำ ไม่ใช่ไปนั่งคิดนั่งเครียดนอนคิดนอนเศร้านะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานของการโฟกัสอยู่กับปัจจุบันรู้ลมหายใจและลงมือทำสิ่งที่คุณต้องทำ จะผลักดันให้คุณได้เปลี่ยนแปลงปลดล็อกดวงชะตาชีวิตของคุณด้วยตัวคุณเองนี่แหละ อีกหนึ่งใบนะ ใบสุดท้าย อัศวินเหรียญเห็นไหมคะ มีอัศวินขี่ม้านะคะ นำเหรียญนะคะ นำเงินมาให้คุณ ปลดล็อกเรื่องเงินแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อยู่ที่ว่าตัวคุณเองนะคะ จะน้อมรับพลังงานนี้ เปลี่ยนแปลงพลังงานในตัวเองนะคะ เหมือนเลิกจมอยู่กับความคิดความเครียดความกังวลใจ ไม่ต้องตั้งคำถามอะไรเยอะหรอกค่ะ ถ้าตั้งคำถามนะ คุณตั้งคำถามว่าวันนี้คุณลงมือทำอะไร เพื่อที่คุณจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณต้องการแล้วไหม ถ้าคุณทำดีที่สุดแล้วนะ ขอให้คุณไว้ใจเชื่อใจว่ามันต้องเกิดขึ้น เหมือนที่แม่หมอไว้ใจเชื่อใจพลังงานตรงนี้นะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาสื่อมาบอกให้นะคะ ไพ่แปดไม้ แปดไม้ข่าวดีแน่นอนค่ะ พลังงานไพ่วันนี้ดีมากนะคะ แปดไม้ข่าวดีข่าวดีเรื่องเงินแน่นอน โอ้โห มา ไพ่การเงินที่ดีที่สุดนะคะ ราชาเหรียญสิบเหรียญเก้าเหรียญมาพร้อม มาพร้อมกันอยู่ตรงนี้ตรงหน้าคุณตรงนี้ อยู่ที่คุณจะน้อมรับพลังงานนี้ไหม คุณเจอคลิปนี้เห็นคลิปนี้ คุณฟังจนจบมาตรงนี้หรือไม่นะคะ ถ้าคุณฟังจนจบมาตรงนี้แม่หมอเชื่อว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะ คือพลังงานวันนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณมีพลังนะ คือแม่หมอพูดด้วยความรู้สึกที่เหมือนคุณมีพลังนะ แต่บางครั้งมันเหมือนยังติดอะไรเล็กๆอยู่ในใจอ่ะ เพราะฉะนั้นปลดล็อกปลดปมบางอย่างในใจเคลียร์บางอย่างออกนะคะ เคลียร์ความรู้สึกที่มันแย่ๆไม่ดีหรืออะไรที่ใครเคยทำอะไรให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีคุณตัดออกซะนะคะ คุณกลับมาโฟกัสเป้าหมายในชีวิตของคุณพอ และเชื่อว่านี่แหละคือดวงของคุณที่มันเป็นดวงที่ดวงการเงินเปิดปลดล็อกให้คุณแล้วแน่นอนนะคะ แม่หมอขออวยพรอวยชัยให้กับทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ และเชื่อมั่นศรัทธา ในพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เกิดขึ้นเป็นจริง สำเร็จเร็ววันฉับพลันทันใจดวงการเงิน เปิดดวงโชค เปิดบารมี เปิดบุญ เปิดรับโชครับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาในดวงชะตาของคุณเร็วๆนี้ อย่างแน่นอนนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ